มาบอยแบนด์นี่มันมาไม่หมด กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วกูยังไม่เกิด
พี่ดูดิส้นตีนเยอะขนาดนั้นอยากกลับปะล่ะ
บอกแล้วไอ้มันมาเป็นบอยแบนด์นี่ ตายอย่าตายกูบอกไว้ก่อนนะมึงอย่าตายเด็ดขาดกูไม่อยากรับ
เรียบร้อย ไป
โอ้
หาตีน ไปหาตีนตีนมาแล้วตีนมาแล้ว10 กว่าตีนนะมาแล้ว
ย เอายาก่อนโอ้ มึงไปสู้เลยนะกูหนีอะไร
สู้อยู่ผมป่ามันเขี่ยไม่ไหว
เอาใครสู้อะไร สู้อะไรสู้มาเลยสู้ไม่ได้ไปละ
กูไม่ไหวกูไม่ไหว
อย่าข้าจะสู้มันเองอย่า ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
กูเครียดเลย โอ้ยไอ้เคียพี่ตีนอย่างเยอะ
มึงก็อย่าล่อมาทางกูดิมาโถ
แล้วกูเผลออัลติเมทแท็บอีก
โอ้โห
ตาย
กระจาย
โอ้อะไรหายตายหมดไอ้เหี้ยอย่าทำอย่างนี้กับกูดิ ไอ้อย่า
ลุงยังมีลุงยังมีลุงอยู่ยังมีลุงอยู่
เออ
มึงก็แตกดูดี
มึงไปกดรูปปั้นดิมึงชอบกดไม่ใช่เหรอรูปปั้นน่ะกดดิ
ๆกดไม่ ดีขึ้นไม่กด โอ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว ไอ้มาที่เรือมาที่เรือเร็ว
ไปทำเคียอะไรพี่ไปก็ตายดิ
ผีมาเลยแถวเนี้ยมันไม่มีผี
เออเดี๋ยวมันก็มี
ไม่กูตายแล้ว
เออสุดยอด กูเสียละไม่น่าไป
หมดกูขอร้องกูขอร้อง
ลุงทำไรลุง
ไปที่เรือลุง ลุงไปเรือ
ชีวิตต้องการความสนุกเลย
โอ้ย
ลุงอย่า
แล้วมันตี แล้วมันตีกระเด็นอ่ะเฮีย
เอ้าพวกมึงตายหมดแล้วเหรอ
โอ้ลุงทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
คือนึกว่าพวกมึงกำลังสร้างของกันอยู่นะ
แดงทั้งสองคนแล้วอ่ะ
อ๋อมันดูตรงนี้ได้เออ